ในวันหนึ่งของฤดูร้อนที่บึงน้ำแม่เป็ดกำลังเฝ้ารอให้ไข่ของเธอฟักออกมาทีละฟอง ไข่ก็เริ่มแตกร้าวและมีลูกเป็ดน่ารักน่ารักโผล่ออกมา อย่างไรก็ตามมีไข่ฟองใหญ่กว่าฟองอื่นๆที่ยังไม่ฟัก ทำไมไข่ฟองนี้ถึงฟักช้าจัง ดูท่าทางจะแตกต่างจากฟองอื่นนะ สุดท้ายไข่ฟองใหญ่ก็แตกร้าวออกมา และปรากฏลูกเป็ดที่ไม่เหมือนที่แม่เคยเห็นมาก่อน เขาตัวใหญ่กว่าและมีขนสีเทาแทนที่จะเป็นสีเหลือง
ดูสิ เขาไม่เหมือนพวกเราเลย
เขาน่าเกลียดจัง
ไม่ว่าเขาจะหน้าตายังไง เขาก็คือลูกของแม่ ไปเถอะทุกคนได้เวลาฝึกว่ายน้ำแล้ว แม่เป็ดนำลูกเป็ดไปที่บึงน้ำเพื่อฝึกว่ายน้ำครั้งแรก ลูกเป็ดตัวอื่นๆว่ายน้ำอย่างราบรื่น แต่ลูกเป็ดขี้เหร่พยายามปั่นป่วนกระพือปีกใหญ่ๆอย่างเงอะงะ พยายามต่อไปนะลูก เดี๋ยวก็ทำได้เองแหละ
ดูเขาว่ายน้ำสิ เขาเก้เก้กังกังจัง
เราพยายามเต็มที่แล้วนะ
ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถทำได้ดีเท่าพี่น้องของเขา วันต่อมาครอบครัวเป็ดได้ไปที่ลานเลี้ยงสัตว์ สัตว์ตัวอื่นๆจ้องมองลูกเป็ดขี้เหร่ด้วยการซุบซิบและล้อเลียน ทำไมเจ้านี่น่าเกลียดจัง เขาไม่เหมาะจะอยู่ที่นี่หรอก
อย่าเข้ามาใกล้พวกเราเลยเจ้าขี้เหร่
ทำไมทุกคนถึงใจร้ายกับเราจัง
ลูกเป็ดขี้เหร่รู้สึกเศร้าสุดขีด เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงแตกต่าง และไม่มีใครชอบเขาเลย ไม่สามารถทนต่อการถูกล้อเลียนได้อีกต่อไป ลูกเป็ดขี้เหร่ตัดสินใจหนีออกจากบ้าน เขาเดินทางผ่านป่าทึบด้วยความหวาดกลัวและโดดเดี่ยว
เราจะไปที่ไหนได้บ้าง ทำไมเราถึงต่างจากคนอื่นจัง
เขาพบบึงน้ำเล็กๆในป่าและตัดสินใจอยู่ที่นั่น แม้ว่าเขาจะรู้สึกโดดเดี่ยวมากก็ตาม เมื่อฤดูหนาวมาถึงความลำบากของลูกเป็ดขี้เหร่ก็ยังคงอยู่ บึงน้ำแข็งตัวและเขาแทบจะหากินไม่ได้เลย เขาสั่นในความหนาวและปรารถนาให้ตัวเองเป็นเหมือนนกตัวอื่นที่บินลงใต้เพื่อความอบอุ่น
เราแค่อยากรอด อยากมีความสุขบ้าง
ชาวนาผู้ใจดีพบลูกเป็ดและพาเขาไปยังบ้านที่อบอุ่น แต่เด็กๆของชาวนากลับไล่ตามเขาเล่น ลูกเป็ดขี้เหร่จึงหนีออกมาสู่ป่าอีกครั้ง คราวนี้เขายิ่งหนาวกว่าเดิมและสิ้นหวังมากกว่าเดิม เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง โลกก็กลับมาอบอุ่นอีกครั้ง ชีวิตกลับมาสู่บึงน้ำลูกเป็ดขี้เหร่ที่ตอนนี้โตขึ้นและเหนื่อยล้า รู้สึกถึงความต้องการที่จะกระพือปีกของตน
ถ้าเราบินหนีจากที่นี่ได้ก็คงดีนะ
เขากระพือปีกและด้วยความประหลาดใจ เขาก็ยกตัวขึ้นจากพื้นและโบยบิน เขาลงจอดข้างบึงน้ำที่มีฝูงหงส์ที่สวยงามอยู่ เจ้าเป็นใครกัน นกที่สวยงาม เจ้ามาจากที่ไหนหรอ
สวยงามพวกคุณพูดกับเราเหรอ
ใช่ ลองดูเงาของเจ้าในน้ำสิ ลูกเป็ดขี้เหร่จ้องมองลงไปในบึงน้ำ และเห็นเงาของตนเองไม่ใช่ลูกเป็ดขี้เหร่อีกต่อไปแต่เป็นหงส์ที่สง่างาม
เรา เราไม่น่าเกลียดอีกแล้ว เราเป็นหงส์
ลูกเป็ดขี้เหร่ที่ตอนนี้กลายเป็นหงส์ที่สวยงาม ได้รับการต้อนรับจากหงส์ตัวอื่นเขาไม่โดดเดี่ยวหรือถูกล้อเลียนอีกต่อไป แต่ได้รับความชื่นชมและความรัก
เราไม่เคยคิดเลยว่าจะมีความสุขได้ขนาดนี้ เราอยู่ในที่ที่ควรอยู่แล้ว
ตั้งแต่นั้นมา การเดินทางของลูกเป็ดขี้เหร่ที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก และความเหงาก็จบลงด้วยความสุขและการยอมรับ เตือนใจเราทุกคนว่า ความงามนั้นมาจากภายในและทุกคนมีที่ของตัวเองในโลกใบนี้
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวของเรา เจ้าเป็นส่วนหนึ่งของเราอย่างแท้จริง
และนี่คือจุดจบของการเดินทางของลูกเป็ดขี้เหร่ที่ได้พบกับความสุขที่แท้จริงและยอมรับว่าตนเองมีค่าที่สุด ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ